That's why I love Nestle Crunch. 小さいままならきっと今でも見えたかな。僕たちは生きるほどになくしてく少しずつ偽りや。
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีครับคุณผู้ชมนี่ครับผมวันนี้อยู่กับผมแล้วก็ทีมทีแปดสองครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม้ครับแล้วช่องไม้ครับผม วันนี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะวันนี้ มา ไอ้ป้ายหลุมศพนี่มันคืออะไรนะ โอ้ย ไม่โอ้โหว่านะ มันคือของอย่างอื่น มันจะดรอปอย่างอื่นให้นะ ดอกไม้ เห็ด เออยังเช้าเลยครับ เอาเหล็กเดือนครับ เอาเหล็ก ต้องการดอกไม้อยู่พอดีครับ เดินเหล็ก ช่วงนี้ เอ้ย เอา เก็บโอ้ย ดอกไม้ ดอกไม้สีส้มไม่ทำไมแล้วเนี่ย ดับ นี่ครับต้นไม้ แล้วก็ตามด้วยอุนจิครับ นะ ต้นไม้ อุดไว้ครับ อุดไว้ โอเคครับ พี่แอ๊ก ขุด ท้องท้องท้อง ชอบทองครับ โอเคครับได้แล้ว โอเคแล้วกดทางกลับบ้านทำไมนะ ป้อมปืนได้สองอัน เฮ้ย ของเต็มเหรอ เฮ้ยไม่ไม่ โอเค เอาปืน เสานะ ป้อมปืนตั้งไว้แถวนี้แหละ ป้อมปืนแล้วก็ ก็เสาสัญญาณนะ แล้วก็ที่เก็บของนะ โอเคเราไปเราจะไปตัดไม้นะเพื่อเราไปทำกำแพงนะ เพื่อมากันซอมบี้นะไม่ให้เข้าบ้านนะ เพราะมันจะมืดแล้วไงนะ เพราะมืดแล้วเหรอ รีบตัดก่อนนะ กลับบ้านก่อนเลยนะ เฮ้ยระวังระวังระวัง มาเร็วจังวะ เฮ้ย ฮึบอืม อุดตรงนี้แหละ ว้าว ชิบหาย คืออันนี้มันโคตรเยอะมากเลยอะ เอ้า มาแล้ว ย้อนเวลากันนะย้อนเวลาย้อนเวลาที่ผมกำลังขุดแร่ นะครับ เอ้า what the ทำไมมันย้อนไปตรงนี้ what what โอ้โห ผมเผื่อย้อนอะ โอ้โห อี พี โอ้โหเสียดายนะท่านผู้ชม โอ้โหเสียดายเลยอะ เสียดายอะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ยกดกดชิบหายชิบหาย เสียดายเนาะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะ เล่นใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหมันเริ่มใหม่หมดเลย ไม่เป็นไรนะผู้ชมมันแก้ไขไม่ได้นะ มันเป็นอดีตไปแล้วนะครับ มันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ถึงหัวอยากไปแก้ไขนะครับ แต่มันก็ไม่แก้ไขไม่ได้ครับแก้ไขในอนาคตเองนะ มาแก้ไขตอนนี้ก็ได้นะมาแก้ไขก็คือมาเล่นใหม่นะครับ เรียบง่ายๆนะ อย่าไปเบื่อนะ ทำ เริ่มใหม่แค่ไหนก็ทำ ก็สู้ต่อไปนะ ทำไม่ไหวนะ เบื่อเบื่อ ครับเบื่อเมื่อไหร่นะ ห้ามเบื่อนะ โคตรเหนื่อยเลย ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนไม่อ่อน อ่อนล้านะ ก็เราก็ต้องสู้นะ เข้าใจไหมครับ ผมก็ไม่เคยสู้นะ อย่าอย่าอ่อนล้านะ อย่ายอมแพ้นะครับ อย่ายอมแพ้กับโชคชะตาที่ กำหนดนะครับ ให้ครับเรากำหนดด้วยตัวเองครับ ไม่มีใครกำหนดให้เราหรอก เราจะเราต้องกำหนดเองนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดไม่กำหนดเรากำหนดไม่ตรงไปนะครับ มันมันมันออกมาจะไม่ดีไม่ออกมาไม่ดีนะ ผลออกมาจะไม่ดีนะ การงานนะ แย่ลงนะ ธุรกิจก็แย่ลงนะ ล้มเหลวอะถ้าเกิดล้มเหลวนะ ผมล้มเหลวว่าแล้วก็นะ นะครับ โอ้โหมึงจะมาตีแล้วไหม ล่ากระต่าย เป็นอาหาร กับมานี่กระต่ายง่า อีกระต่ายอื้อ ได้เนื้อมาแล้วครับ ฆ่าสัตว์เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคุณผู้ชม จะไปฆ่าสัตว์แบบ กินนะกิน เฮ้ยเบื่อ เบื่อกับชีวิตเลย ปีสองพันยี่สิบเป็นปีที่แย่ ครับ เหล็กนับเหล็ก ขีนนับ อุ้ยผีออกมาช่วยเลย ช่วยด้วยผีไล่กัด มีอย่างนี้ด้วยเหรอ กูต่อสู้กับผีได้ไหม ตีผีแม่งเลย ตีผีได้ด้วยเหรอ ตีผีไปด้วยเย็ดเท่ มีผีออกมาด้วยเกมนี้ เกมนี้มีผีออกมาด้วย เกมนี้มีผีด้วยเหรอ วันนี้ เราเราจะสร้าง ของที่มันมั่วกันแบบ โอเค ตัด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 ไปแล้วตัดตัดไปแล้ว ผมแปลภาษา แล้วปิดปากจ้า สร้าง ตรงนี้ไม่ได้ ไซวาสีมีกันเรียกไก่ เอาไว้ผมต้องร้องเพลงเลย ไซพอสีฮักหาไม่ เดี๋ยวแม่งก็ติดลิขสิทธิ์ ห่วย อยากเด็กมั้ยไหม เจ็บรถไหมป่ะ แค่เต็มก่อนนะ อร่อย ช่างอร่อยนี่ไงนี่ไงน้ำเอาให้ตัวเองเด็ก อี
Shopee สายเปย์เอาใจสาวก Free Fire แค่ดาวน์โหลดแอป Shopee ก็รับฟรี
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ จากลาตรงโฆษณานะบ๊ายบาย